วันนี้เรากลับจากภารกิจที่อำเภอนากลางนะครับ เราจะแวะกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ วันนี้ฝนตกก็รู้สึก ลานจอดรถค่อนค่อนข้างจะเฉอะ เฉอะจัง
โอ้ยจอดข้างล่างนี่แล้วเนาะ
ระวังเลื่อนนะ
ไม่อยากเสี่ยง
ไก่ตุ๋นมะระชนะชัยสูตรเด็ด น่าลิ้มลอง มาพร้อมกับสายฝนที่โปรยปลาย
เอาแนะนำร้านค้าหน่อย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราเสร็จจากภารกิจที่อำเภอนากลางนะคะมาแวะกินก๋วยเตี๋ยวมะระ
ปณะชัย
ชนะชัย
<laughs> ปณะชัยไก่มะระ
ปนะ
มีอะไรมั่ง
กับจุ่มหมูตุ๋นด้วยจ้ะ
มีก๋วยเตี๋ยวยังนั่นนี่
มีนึ่งมีข้าวมีลาบมีก้อยอาหารตามสั่งมีหมดเลยจ้ะ
ไม่ขายก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวก็ขาย <laughs> ก๋วยเตี๋ยวก็ขายค่ะ มีทุกอย่าง
มีเตี๋ยวอะไรบ้างไก่เป็ดบอก
ก็เป็นไก่ตุ๋นเป็ดตุ๋นจ้ะ เดี๋ยวไก่ เดี๋ยวไก่ไก่มะระเป็ดมะระ
เส้นเล็ก ไม่ใส่กระเทียม
เล็ก เล็กไม่ใส่กระเทียมนะคะ
ขายดีไหมวันนี้น่ะ
มีขาว
ขายดีค่ะ
ลุงเอาเส้นอะไร
มีขาวครับ
หมี่ขาว
จ้า
มีขาวเอาทุกอย่าง
ค่ะ
มีของไว้
หมู
มีแคบหมูมีของฝากมีขนม
มีค่ะ
ไว้กินกับก๋วยเตี๋ยว
ขาว
มุดเข้าไปดู หลังร้านดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะไม่มีอะไร ก็อย่างนี้แหละค่ะ ทำกันอย่างนี้แหละ
วิธีลวกแม่ค้าใช้วิธีโยกหน้าสามที โยกหลังสามที แล้วก็เขย่าห้าที นี่เป็นเรียกว่าสูตรเด็ดของแม่ค้าเจ้านี้ครับ
เออ จ้า อ่า ตะกร้าใส่ไม่เยอะ
อืม
ใส่มากไม่ได้
ทำไมล่ะ
ประหยัดมันแพงค่ะ
อืม
รุ่นนี้รุ่นของแพงค่ะ
ผงชูรสทำเอง
ของคุณอะไร ไม่ได้ทำเองค่ะทำไม่ได้
อ๋อเหรอ
คุณเอาอะไรคะ
อันนี้เขาเรียกว่าเท้าไก่
ข้าวไก่ค่ะ
อืม ตุ๋นนานไหมครับ
ก็ประมาณสี่ชั่วโมงค่ะ
สี่ชั่วโมง
ค่ะ
วันหนึ่งทำเยอะไหมครับ
ก็ยี่สิบโลค่ะ
ยี่สิบกิโล
ผมเปลี่ยนเป็นแท่งได้ไหม
จ้ะ
เปลี่ยนเป็นแท่งได้ไหม
ได้ค่ะ
ดูราคาขายก็มองยากนิดนึง
ก็มีสามสิบสี่สิบค่ะสองราคาค่ะ
สามสิบสี่สิบ
จ้าพิเศษสี่สิบ
พิเศษมากๆล่ะ
ห้าสิบค่ะ พิเศษ double
ห้าสิบ อืม
ห้าสิบจ้ะ
ห้าสิบ
อ่า พิเศษกลางๆสี่สิบอ่าธรรมดาสามสิบ
อืมครับ ครับพิเศษนี่มันพิเศษอะไรบ้าง
จ้า ก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง พิเศษเส้นพิเศษไก่ได้หมดเลยค่ะ
อืมครับ
ได้เลย
วันหนึ่งขายได้เยอะไหมครับ
ก็ประมาณสองร้อยถ้วย
สองร้อยถ้วย
จ้ะ
โอ้
สองร้อยถ้วย แต่ไม่ได้ไม่ได้รวมอาหารตามสั่งนะ
ลักษณะพิเศษตีนไก่เป็นยังไงบ้างครับ
ตีนถ้าพิเศษตีนไก่ก็คือไม่เอาไม่เอาตัวนี้เลยปีกบนเลยจ้ะ
อืม
ไม่เอาปีกบนก็เอาแต่ตีน
ครับ
พิเศษตีนไก่ จ้าแห้งค่ะ อันนี้ของคุณหนูมัน
แห้งแต่สังเกตดูไหมคะแอบใส่น้ำนิดนึง
ต้องมีมีสูตรค่ะ
<laughs>
ถ้าไม่ใส่น้ำจะไม่อร่อย จ้า
อันนี้เส้นเล็ก
เป็นอันนี้มีเหลืองค่ะ
อันนี้บะหมี่
เส้นเล็กของหนูไม่ใส่กระเทียมค่ะ จ้า ไม่ใส่กระเทียม
เอาผัก
<laughs> ซื้อตลาด คือบริการตัวเองจ้ะ
อืมบริการตัวเอง
ผักหมดจ้า บริการตัวเองบุฟเฟ่น้ำแข็งฟรีน้ำฟรีค่ะ
เอาเมีย ยกไป
ไปออกที่ไหนบอกน่าจะได้ดู
<laughs>
ไม่บอก
มีส้มตำด้วยนะคะ สั่งส้มตำแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมก่อนปรุงเลยนะคะ คือลูกค้าบางทีเยอะเราก็ดูแลไม่ทั่วถึง บางทีก็เอาไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะ
ฝนตกคนเยอะไหมอย่างนี้
เยอะค่ะ พอประมาณเรื่อยๆ
เครื่องปรุงหาเอาเอง
เครื่องปรุงหาเอาเองบริการตัวเองจ้ะ
บริการตัวเอง
จ้ะ
เคี้ยวหมากอยู่เล่นลายดิ โอ้เคี้ยวหมากเล่นลายเลยเสียงปิ้ง โอ้ลายกูมาเว้ย
โอ้ยไม่เป็นหรอก
ชื่อป้าอะไร
ร้านชื่อชื่อร้านหรือชื่อป้า
ชื่อป้าล่ะครับ
อ๋อป้าบุญช่วยจ้ะ
อืมบุญช่วย
จ้า
นามสกุลล่ะ
โอ้เอาไปทำอะไรเนี่ย
อืม เอาไปบอกเขา
บอกใครร้านปณชัยเป็นชื่อร้านดีกว่า
ปณชัยใช่ไหม
ปณชัยร้านปณชัยไก่มะระ
เอา เอาหลงอ่านชื่อเป็นชนะชัยมาตั้งนานแล้วนี่
โอ้ทั้งชนะทั้งปณะ
<laughs> ทำไมถึงชื่อนี้อ่ะ
ก็เป็นสูตรของน้องชายจ้ะเขา พระตั้งให้
อืม
บอกกงๆเลยนะ
ครับ
พระวัดจำปาหล่ออ่างทองตั้งให้
อืมครับ
จ้ะเขาตั้งเป็นชื่อร้านให้เขาบอกว่าโหงวเฮ้งดี
โหเฮงดี
ชื่อนี้ชื่อนี้โหงวเฮ้งดีจ้ะ
แล้วที่ตรงนี้อะไรดีไหม
ดีทุกอย่างเลยค่ะขายดีคนลูกค้าตอบรับดี
อืม
เปิดนานหรือยังให้
สามปีกว่าแล้วจ้ะ
โอ้โห อันนี้แห้ง
ลุงลุง
อันนี้แบบแห้ง
มาแล้วตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งค่ะ
อืมแซ่บวะนี่
อ๋อ
แซ่บ
เอานึกว่าบ่แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บไว้ก่อนนะ
ใส่เอวหรือเปล่าเมื่อกี้น่ะตำ
อุ้ย
<laughs> ส้มตำลีลาเนาะ
อืม อืม
อร่อยเหรอ
อร่อยถ้วยใหญ่กว่ายกซดอีก
อืม
ลุงไปซื้อลาบมันมากินหนหนึ่ง เผ็ดจนตาย
เอา ใส่ปาก
นี่เวลาเวลา ไปเห็นข้อความ หนูลืมกับข้าวก็เลยเดินไปดู
ร้อน แฮนจนร้อน
เผ็ด ไม่
ก๋วยเตี๋ยวสามถ้วยเก้าสิบ ส้มตำยี่สิบห้าหนึ่งร้อยสิบห้าบาท แคบหมูยี่สิบหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทค่ะ
อืม
นี่เครื่องดื่มน้ำอัดลมเพิ่มบ่สั่น บ่ บ่มีเนาะร้อยสามสิบห้า
บ่ใส่เครื่องคิดเลขเลยแม่ค้านี่
ขอบคุณค่ะ ไปทำข่าวที่ไหนมาคะเนี่ย
ยอดเลย
มากนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ โอ้ยเนาะ